สวัสดีครับ สู่ผมออกัส Channel เอ้ย ไม่ใช่แล้วครับ เสียงมันเหมือนเกิน วันนี้ผมก็จะพามาตีบอสเยตินะครับ ผมก็เลเวล 100 แล้วนะ ผมก็ยังกากๆอยู่นะครับ ไอ้บอสเยติ มาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหน มาดู มา มา จากนั้นนะผมก็ตีมันนานเอาเรื่องเลยครับ โอ้ ตีสี่รอบสามรอบนะครับ ก็ไม่ตายสักทีนะ จากนั้นผมก็ตายเกิดตายเกิดแล้วก็มาตีมันเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่ยอมตายสักทีนะ คือแบบผมก็ไม่รู้มันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้ครับ พอมันฆ่าผมตายในช็อตนี้นะครับ จำไว้นะครับคน คือแบบมันฆ่าผมตายครับ แล้วผมไปเกิดใหม่ครับ เดี๋ยวมันกลับไปฆ่ามันครับ แล้วดูครับ มันหายไปครับ แล้วเลือดมันก็เต็มด้วย โอ้โห อย่างโกง ทีนี้มันตกลงไปข้างล่าง หนักกว่าเดิมอีก โอ้โห โอเค สรุปสั้นๆ คือแบบ ผมไม่ตีนะ มันตียากเกินนะ เอาวิวันอื่นก็แล้วกัน ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe